วิเคราะห์บอล ห้า คู่แบบสั้นๆ ได้ใจความกับนายอั๋นตะบันบอล ประจำวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกแปด วันนี้ล่าช่องเรามาฝาก ห้า คู่เหมือนเดิม สำหรับใครที่อยากดูบอลสดแบบคมชัด หรืออยากได้บอลคู่ไหนเพิ่มเติม แอดเข้ามาได้เลยนะครับ หรือสแกนตาม คิว อาร์ Code ด้านหน้าได้เลย เริ่มที่คู่แรก บุนเดสลีกาเยอรมัน ระหว่างแฟรงก์เฟิร์ตพบดอร์ทมุนด์เวลาตีสองครึ่ง ดอร์ทมุนด์สถานการณ์ไม่ดีเลยหลังเปิดครึ่งซีซั่นหลังแพ้ยับไปสองนัดติด เกมรับมีปัญหามากขุมกำลังก็ยังไม่นิ่ง โค้ชก็มีข่าวจะโดนปลด เกมนี้ต้องมาเยือนแฟรงก์เฟิร์ตที่กำลังร้อนแรงชนะสองเกมติด และเพิ่งเอาชนะทีมเก่งอย่างไฟบวกได้ แม้ว่า Head to Head ดอร์ทมุนด์จะเคยทำได้ดีกว่า แต่ตอนนี้แฟรงก์เฟิร์ตดูดีกว่าเยอะ น่าจะถอนแค้นเอาคืนได้บ้าง ฟันธงวางแฟรงก์เฟิร์ตเสมอ สกอร์ที่คาดแฟรงก์เฟิร์ตเฉือนชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์ คู่ที่สอง กันโซเซเรียอาอิตาลี โรม่าพบเจนัวเวลาตีสองสี่สิบห้า ต้องบอกว่าชั่วโมงนี้เจ้าบ้านยังคงไร้พ่าย ห้า เกมหลังของโรม่าชนะเสมอสลับกัน จะดวลอีกฝั่งทีมเยือนเจนัว ห้า นัดหลังแลดูใช้ได้ เพราะว่าฟอร์มการเล่นนั้นวนๆชนะเสมอแพ้ งานนี้ก็คาดว่าจะดวลกันสูสีเลทบอลออกหนึ่งลูกทางเจ้าบ้านเปิดต่อมา แลดูเพดานสูงเล็กน้อย แต่สอง Head to Head ดูแล้วยังไหวเชียร์หมาป่ากรุงโรมไปได้เปรียบทุกทางด้วย ยังไงเกมนี้ก็ต้องลองต่อดูกันหน่อยโอกาสมองว่ามียิงขาดได้แน่ ฟันธงต่อโรม่าหนึ่ง สกอร์ที่คาดโรม่าชนะสองประตูต่อศูนย์ คู่ที่สาม ตุรกีซุปเปอร์ลีก ฮาเตสปอร์พบกาลาตาสลายเวลาเที่ยงคืนตรง กาลาตาสลายยังรักษามาตรฐานได้ดี ชนะเกมลีกห้านัดติดต่อกัน เกมลุกยิงได้เยอะทุกนัด ส่วนทางฝั่งของฮาตาสปอร์ยังคงต้องการแต้มเพื่ออยู่รอด แต่ดูจากสถานการณ์แล้วยังไม่กระเตื้องเพราะว่าแพ้มาสี่นัดติด เกมรับเสียประตูเยอะตลอด บอลไม่มีอะไรเลย แม้ว่าวันนี้จะมีแฟนบอลหนุนหลัง แต่ดูยังไงก็น่าจะเอากาลาตาสลายไม่อยู่แน่นอนฟันธงต่อกาลาตาสลาย หนึ่งจุดห้า สกอร์ที่คาดกาลาตาสลายชนะสามประตูต่อศูนย์ คู่ที่สี่ลีกเอิงฝรั่งเศส ลิวพบนิสเวลาตีสามห้านาที ต้องยอมรับตรงๆเลยว่าเอาเรื่องจัดทุกรายการไร้พ่ายมา ยี่สิบ เกมติด ทางลิวเจ้าถิ่นฟอร์มนั้นชนะสลับเสมอมาเรื่อยๆ อีกฝั่งทีมเยือนอย่างนีซ ห้า เกมหลังสุดฟอร์มยังแกร่ง ชนะไปแล้ว สี่ สะดุดเสมอเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้น เลดบอลออกครึ่งลูกทางเจ้าบ้านต่อวัดใจกันไป Head to Head การเจอกันของทั้งสองทีมนี้ก็ถือว่ายังสูสี ผัดกันแพ้ผัดกันชนะเสมอมาตลอด และดูบอลออกได้สามหน้าเลยทีเดียว ฉะนั้นลุ้นลองไว้ง่ายกว่า โอกาสแบ่งคะแนนยังมีเปอร์เซ็นต์สูงจริงๆ ฟันธงลองนิด ศูนย์จุดห้า สกอร์ที่คาดนี้เสมอ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง และคู่ที่ ห้า คู่สุดท้าย แชมเปี้ยนชิพอังกฤษ เบอร์ลี่พบซันเดอร์แลนด์เวลาตีสามตรง เบอร์ลี่เจ้าถิ่น ห้า เกมหลังฟอร์มยังเอาเรื่องชนะ สาม เสมอ สอง ยังไม่แพ้ใคร ส่วนทางทีมเยือนอย่างซันเดอร์แลนด์ ห้า เกมหลังยังคงสวิง ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ส่วนเลดบอลออกปอปอทางเจ้าบ้านต่อนัดนี้มา จากสถิติการดวลกันก็อาจจะสูสี แต่ถ้าว่านัดนี้ถ้าต้องเลือกจริงๆ ขอวัดต่อเบอร์ลี่ไว้ก่อน เพราะดูทรงแล้วฟอร์มพวกเขาน่าจะดูดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดและได้เปรียบทุกทาง โอกาสเฉือนในรังมีให้เห็นแน่ๆ ฟันธงต่อเบอร์ลี่ ศูนย์จุดสองห้า สกอร์ที่คาดเบอร์ลี่ชนะ สอง ประตูต่อหนึ่ง สรุปบอล ห้า คู่หน้าช่องของเราวันนี้ คู่ที่หนึ่งวางแฟรงก์เฟิร์ตเสมอ คู่ที่สองต่อโรม่าหนึ่ง คู่ที่สามต่อกาลาตาสลาย หนึ่งจุดห้า คู่ที่สี่ลองนี้ ศูนย์จุดห้า และคู่ที่ห้าต่อเบอร์ลี่ ศูนย์จุ จุดสองห้า และก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ ห้า คู่เด็ดของเราวันนี้สำหรับใครที่อยากดูบอลสดแบบคมชัด หรืออยากได้บอลคู่ไหนเพิ่มเติม แอดเข้ามาหาเราได้เลยนะครับ หรือสแกนตาม คิว อาร์ Code ด้านหน้าได้เลย ก่อนจากกันไป ขอให้ทุกท่านเชียร์บอลให้สนุก แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ